กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราหัวร้อนกับกระโดดพักครัวไปนะฮะ ตอนนี้เหลือ Escape นะฮะ อะไรอีกนะ Puzzle แล้วก็ Boss Battle ไม่รู้อะตัวเนี้ย
บอส
feeling ผมอยาก Boss Battle แล้วผมพร้อมที่จะไปบอสแล้วคุณพร้อมหรือเปล่า
เอาตรงๆป่ะพร้อมตั้งแต่วันแรกที่เล่นแล้วว่าบอสอะ
อ้าวไปบอสเลยลุย
ไป boss battle ไปเลย
บอสเป็นไฟสีดำสีดำไม่มีงั้นปิดไฟแล้วกัน <laughs> บอสเป็นสีดำไม่มีไฟสีดำมันก็ต้องปิดไปเลยนะโอเคมา โว้
ไม่เห็นอายา
ผมเห็นพวกคุณสองคนแล้วผมก็เห็นด่านเขาวงกตลอยๆนู่น <laughs> ฉันแบบเดียวกันโอเคดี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  gear up gear up มาคืออะไร gear up โอ้โอเค gear up introduction มา Boss Battle Time ถึงเวลาที่เรามา Boss Battle กันนี่คืออย่างที่คุณเล่นเราจะทำการ spawn Wither เข้ามาอยู่ในกรงขังฆ่าเขาแล้วก็เอา Nether Star มาเอา Nether Star ใส่ในกล่องแล้วเราก็จะให้ขนแกะสีดำ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะออก Wither จะ despawn ออกไปและคุณก็ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะฮะ ถ้าสมมุติ Wither ไม่
ไม่ใช่ปัญหา
drop Nether Star คุณสามารถที่จะ spawn ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ <laughs> เอาละ
เพื่อ
โอเคกดของอ๋อ อันนี้ก็ง่ายอะดิ ง่ายเลยอะดูดิ
อะไร อ้าว
มีของครบแล้ว
ธนูที่ธนูใครติดตัวมาปะเนี่ย
มีลูกธนูติดตัวมาเหมือนกัน
เดี๋ยว นี่โอเค
เอ้ยไม่
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้คุณได้เวล120 enchant ได้ตามใจฉันเลยใช่ไหมว้าวระบบ enchant เก่าใช้ดวงของจริง
เอาละมือ เอาละมือ
เออว่า
ดวงของจริงว่ะเอาละเฮ้ยใครกด spawn
เดี๋ยวทำไม Wither มา spawn
ผมนี่ drop ดาบทิ้งเลย
sharpness
เดี๋ยวไปเอา
5เลยเหรอเฮ้ย sharpness 4 knockback 2 looting 2
หุย ดี ว้าวแต่ประทานโทษคุณ summon Wither เอาซะเสียงผมลั่นเลยเดี๋ยวผมลดเสียงก่อนมาผมกดเลยแล้วกัน
Sharpness 3โอ้โหผมนี่โคตรซวยเลย
looting 3กับตีธนูไอตี spider อะแรงโถเอ้ยดาบกระป๊อกกระแป๊กมาก
Sharpness 3เองเดี๋ยวไป enchant ใหม่
มาโอมนะมานะโมเฮ้ย
ได้ sharpness 4อ่ะเดี๋ยวยัง
Unbreaking 3 power 3แล้วก็1,100ขอบคุณฮะโอเค
ขอดูหมวกหน่อยนะมันเอ็นหมวกได้ปะ
ได้ครับ
ได้ เอ็นหมวก
กดเลยแล้วกัน Protection 3 Unbreaking ขอบคุณครับกางเกงล่ะเอ้ยหรือหมวกดี
Unbreaking 3 Protection 3เว้ย
เอ้ย sharpness 3ยังดีเห็นชัดมาก sharpness 3ของคุณยังดีกว่าอีก
Oh my god
อู้โอเคกางเกงก็ยังดี Protection 4 Unbreaking นะ เรเวลผมหมดละ ผมเอาแค่นี้แหละแล้วกัน
ผมไม่มีโชคแบบสุดๆอ่ะ คุณผม
<laughs>
enchant ได้ Bane of Arthropods 4อ่ะ
ลุงก็ได้เหมือนกันยังไม่บ่นเลย
แล้วผมก็ได้ธนู 1,100
Looting 3 ด้วย แม่ Looting 3 มาในเวลาที่ไม่เหมาะเจาะเท่าไหร่
ผมได้ธนู 1,100เองอ่ะ
เรากดเอาเวลได้แค่ครั้งเนี่ย
โอ้ เออต้องแบบนี้สิ
ใช่ใช่ไป
ไป Return to Hub ต่อเลย
แต่ทุกคนพร้อมขึ้นข้างบนเลย Outer Ring
Return to Hub แม่งเลย
โอ้ Outer Ring นี่นะ Wither อยู่ในกรงแล้วนะฮะแล้วปุ่มเข้าไปในกรงอยู่ไหนเนี่ย
ยังอ่ะ
อ๋อนี่ไง Enter Cage เจอแล้ว
อันนี้เห รอ
อุ๊สวัสดีครับ เอามา โว้โว้โว้พ่อคุณใจเย็นๆ
ไหน
เสียงดังมากลดเสียงก่อน เฮ้ยใครมีธนูไฟอ่ะสวย
ผมเองดูไฟผมเอง
จะตายแล้ว
เออจี้
ผมไปอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้ว
ไม่นะ ไม่เดี๋ยววิ่งล่อมันก่อนวิ่งล่อมันให้
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนกำลังเข้าไป
เอาล่ะ ยื้อแล้วยื้อแล้วเร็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 ว
มาแล้ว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 นี่ไง
โอเคครับทีมตายได้
เออ ปุ่มเข้ากรงก็อยู่ไกลเหลือเกินเนาะ
นั่นเหรอว่าปุ่มเข้ากรง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วลงมาลงมาลงมา
ลงมาลงมา
เออ โอ้โหลอยเลย
โอ้นี่ไงเรียบร้อย
โอ้ย
แล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วดอกไหมไอ้ยะคุณได้ปะ
drop อะไร drop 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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Enter
เอ
อยู่นี่อยู่นี่
ลงมาลงมาลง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 
อ
เออลงมาเอา
เอ้า
<laughs> เอา Nether Star ใส่ในอันนี้ในกล่องใส่เลย เย้ วูกระอ๋อหลุมนี้ใช่ไหม โอเคกดปุ่ม
ใครได้ขนแกะมา
เฮ้ยเร็วจังอ่ะ
ดีแล้วที่เร็ว <laughs> โอเคคุณแกะสีดำใส่ไปแล้ว
เออใช่
Boss Battle Please stand back เรียบร้อย
ได้มาแล้ว
เหลือ2ด่านสุดท้าย Escape กับ
เหลือ
Puzzle จะหลบหนีหรือจะใช้สมองดี
ไปเราไป SKU กันดีกว่า
หนังสือ 1E ครับ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยหน้า11 You will die คุณจะต้องตาย
มันมีห้องไปต่อได้อ่ะเอานี่ไงมีกล่อง
ไม่มีอะไรเลย เขียนว่าอะไรโอ
อันนี้เอ้ย
้
โอ้ god
มันต้องลงไปที่ชั้นไหนก่อนเดี๋ยวมันต้องมีความหมายหนังสือพวกนี้ เออ what the
โอเครอละ
เชื่อใจไหม
ไม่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 
ไม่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 
เฮ้ยอ้าว
ได้ปะวะ
what
ตายปะ
ไม่ตายแต่ถูกวาร์ปมา
เฮ้ย
เพราะว่าไหน
วางไหนอะ
ไม่รู้ แต่มาวาร์ปมาแบบ The Code